บีอยู่นี่บีอยู่นี่
บีอยู่ข้างล่างบีไม่ได้อยู่ข้างบน
อันนี้สติ๊กเกอร์ด้วยนี่สติ๊กเกอร์ด้วยนี่ ว้าย สติ๊กเกอร์ เนี่ย
แต่ว่าอันแบบข้างล่างนี่สวยกว่าเนาะ มัดแบบข้างล่าง น่ารักกว่า
อืม
นี่ยาวไป
เต้าหมาดินะ
เออเดี๋ยวลูกเดี๋ยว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 ยายแกะให้ยายแกะให้ยายแกะให้ เออเดี๋ยวแกะ
แม่เบิง อะไรติดหน้า
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ติดหน้า
เอามาเอาให้หนูแผ่นหนึ่ง
ติดติดติด
เอามาให้หนูแผ่นหนึ่งเออให้หนูแผ่นหนึ่ง
ติดหน้าแล้วดีใจหลายเอานี่
เอามา
เอาติดหน้า
เออเออมันจะได้อยู่
ติดหน้าติดหน้า
เอามาให้หนูแผ่นหนึ่งนะจว
นี่ติดหน้านี่ไหมเห็นไหมนี่
ง
เอออย่างได้ยังมาติดหน้ากันเนาะบ้านนี้ อนูแผ่นหนึ่งอ่ะคนละแผ่นนะคะ อ่ะ เออเว้ย ไม่อยู่อันนั้นมันไม่มีกาวเอาอันนี้เอาอันนี้เอานี้เอา เออเออนี่นี่สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่อันนี้อันติดอ่ะอันติดอันติด
โอเค ทำไมไม่อยู่
อ่ะ ติด
สวยจังเลย
โอ้โอ้ โอ้เอาเอาเอา หน้า หน้ามันถึงก็เลยบ่ติดบ่
ไอ้หล่ามานี่มาน้องเพชรมานี่ลูก น้องเพชรมานี่มาย้ายมัดผมให้ลูกมา
อ่ะติดติดเบิ้งจะติดให้
เพชรจ๋า เพชรจ๋าโอ้จะไปใช้ปอกคอคือไหล โอ้ติดติดอ๋อมายายติดให้มา แกะแกะ
เอา อ่ะติดติดติดอ่ะติดติดติดอ่ะติดติดติดอันนี้อันเนี้ย
อาร์ตก็ไม่อยู่เหรอ
อาจพาไป
อ๋ออาร์ตพาไป
จวงอันนี้อัน เอาเอลงมาให้เพิ่นเฮ็ด จุ่มแอร์ผู้เดียวเด้
เอ๊ะยัง
แอร์น่ะตัวใหญ่
ปล่อย
แม่น จมตะวันจังถึงพุ่น
เอา
ไม่ตัว
อาร์ตเอาเข้ามาซ่อมบ่
มันพอจมได้อยู่ก็เลยจมลงมาที่แรกว่าติดผ้าเอามาเอามาติดห้องนี้เลยแม่
เออลงนั่งลงนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนยายมัดผมให้ก่อน ฮะ
ติดห้องนี่แม่ แอร์ที่เขาแถมมารอบนั้นนะว่าสิเอาไปบ้านนะบ้านนี้ก็เลยเอาไว้นี่
อ๋อ
ก็เลยมาติดห้องนี่ดู
นี่นี่เอาเอาใหม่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 
โอ้ห้องน้ำคือรู้นะ ห้องน้ำคือเลือด
หน้าห้องน้ำคุณเถอะ
บ่ได้ไหมห้องน้ำข้างล่างคือเลือด
เฮ็ดงามบ่งามบ่ อะไรฮะ
มันเบิ่งงามตา
ติดใส่เสื้อเหรอ
มันสีสวยมันได้
ติดใส่เสื้อเหรอคะ
น้องพอเนาะ
นี่เอา
สีมันโอเคเนาะ
เอาให้ติดเอาติดติดเอาจับติดติดนี่เอา
ห้องน้ำมาสีขาวนะ ว่ามันสะอาดดี มันจะได้มองเห็นว่าสกปรกไหม
โอ้ยก็จะฝ่าไปหลายบ้างเอา โอ้ ยเอ้ย
ว้าย
นั่นเสียงหยังอัน
อึง
เฮ้ย
อึงห้อง
นั่น เสียงหยัง
อึงห้อง
มาโอ้ยมาเอ้ยหยัง
อึง
เด็กน้อย
อึงห้องด้วยนะ
เด็กน้อยเด็กดักเด็กน้อยเด็กดัก
อึง
เด็กอา ยา ยายก็ให้ ย่านเก็บ
มานั่ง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 ติดเร็ว ว้าว
ฮะ ฮะ ฮะ
เอ้า อู้เป่าเป่า เป่าอืม อืม
ติดหน้า
เอ้า
ไหนมาติดหน้ายายสิ มาติดหน้ายายหน่อย
เอาแกติดหน้ายายเร็ว
ติดหน้ายายหน่อย
ติดหน้ายายติดหน้ายายเบิ้งมันจะติดให้หน้ายาย
เอ้ ย
หน้ายายเบิ้งติดหน้ายายเร็ว
มาคนสวยคนสวยยายปักกิ๊บให้ก่อนเนาะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อ่าไปไปยายปักกิ๊บให้ก่อนหนู โอ้ย ได้สิลมหรอกลูกคอย มีแต่ถือก็แนวหลายๆซะบ้างแน่หลายอย่างให้
ไหนไหนไหน ไหนไหน
ของเล่นเต็มบ้านเลยลูกมันไม่มีที่เดินแล้ว
ไหนตาเบิ้ง โอ้ของมันข้างเลยเยอะเลย
หนูมาเก็บใส่เร็ว เก็บใส่แล้วเขาก็สะคือเอา
โอ้ใส่สร้อยสวยแท้ใส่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 สร้อยสวยแท้ นี่นี่ข้างตาก็มีใส่สร้อยสวยแท้เออมัดอย่างนั้นเลยลูก
นี่ดิ เป็นโม
อันนี้อะไรนี่ โอ้ย
โอ้มันโค้งโอ้ มันโค้ง
โอ้ย
มาโอมานั่ง
โอ้ย โอ้ย จอมยุทธ
เลี้ยงไก่เนาะ
เออ
โอ้ย
สวยปะไหนกัน
จะมันโดดแหง
เออมึงเนี่ยเห็นบ่ มึงเขาเก็บใส่แล้วนี่ก็เทไปแล้วนี่แหละพี่น้องเอ้ยนี่
มีอาตกใจด้วย อันนี้เอา
จอมยุทธไงนี่จอมยุทธไง
เอา เอาติดเอานี่เอาเอานี่ติดเอา
จอมยุทธไงเอาไหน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 อันนี้ติดนะอันนี้ติดหน่อยลูก
นี่ไงเอานี่ติด
หน่อยนะ
เออโอ้โอ้ นี่มึงบาด บาดมันติดหลายเนาะบาด
โอ้ยคนนั้นอยู่เล่น เออติดจวงเออจวย
เอานี่เอาส้มนี่เอาส้มส้มนี่นี่นี่
ไหนไหนไหน นี่นะมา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 น้องเพชรน้องเพชรวะนี่ น้องเพชรมาสตรอเบอรี่นี่ลูกมา
ปลั๊กไฟนั้นน่ะนะ
ไอสตรอเบอรี่
ไป
อันนี้องุ่น
ไป
อันนี้องุ่น
ผู้ใดไปผู้ใดแบบบังฮงผู้ใดไปบังฮงฮะ ผู้ใดไปบังฮง
ผู้นั้นเอาว่าหุ้งผู้นี้ว่าหุ้งถือตา
หุ้งหน่อยได้ตา
ยามบังฮงติ
หุ้งนำอย่างหุ้งหน่อยได้ตามันมันเป็นย่อยหรอกจวงลักษณะมันดีดนะเยียด
นะว่าเป็นหยังไหม
อืม
เออ
ออกมานะ
เออ
เอ้ามันคือบ่แซ่บ
ไอ้มันย่อยนะมึง
แสดงว่าภูมิต้านทานมันสินั่นเองเนาะ
เออ
มันบ่คันระคายเคืองระคายหยัง